ความมหัศจรรย์ในที่นี้หมายถึงสิ่งที่มันอาจเกิดขึ้นได้ เสมอไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรหรือว่า ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นมีเหตุมีปัจจัยของมันนะก็ จะเกิดได้หลายๆเรื่องหรือหลายๆลักษณะ ความมหัศจรรย์ของชีวิตในแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน แล้วแต่ กิจกรรมบางอย่างที่คนนั้นทำบางทีเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นโดยคาดไม่ถึงเนี่ย ก็เกิดเฉพาะบุคคลหรือในงานหรือในสิ่งที่เขากระทำนั้นๆน่ะ ยกตัวอย่างเช่น การที่คนเนี่ย มีความเจ็บไข้ได้ป่วยนะแล้วเกิดมี ซึ่งหลาย หลายเหตุหลายปัจจัยทั้ง หมอหรือคนอื่นอาจจะวิเคราะห์แล้วว่าอาจจะตายได้เงี้ยแต่ว่าเมื่อเขามีเหตุอัศจรรย์มีบุญส่วนตัวของเขาเนี่ยเขาก็สามารถรอดชีวิตได้ หรือการงานที่ทำแล้ว มองว่าไม่น่าสำเร็จเนี่ย เขาก็สำเร็จได้ด้วยเหตุปัจจัยคือบุญของเขา นะคะเพราะคนเนี่ยเกิดมาเนี่ยมีบุญของตัว ทุกคนมากน้อยแต่บุญที่ทำนั้นมันอาจจะไม่เหมือนกัน เช่นบุญในการรักษาศีลบุญในการที่ประกอบอาชีพสุจริตบุญในการที่ขวนขวายช่วยเหลือคนอื่น มันก็จะมีสิ่งเหล่านี้เกิดกับตัวของคนคนนั้นเองโดยที่สิ่งเหล่านั้นคนนั้นก็ไม่คาดคิดว่าสิ่งเหล่านี้เขาจะได้รับผลประโยชน์หรือได้รับผลแห่งบุญ ผู้หญิงที่อุทิศตนหมายความว่าสิ่งที่เขา ได้กลับคืนมาสมมติว่าเขาเจ็บไข้ได้ป่วยนะเขาเกิดหายมาแล้วก็มีความคิดที่อยากช่วยเหลือคนอื่นโดยที่การช่วยเหลือนั้นน่ะไม่ได้มุ่งหมายสิ่งตอบแทน หรือสิ่งนั้นจะทำนั้นที่ทำให้คนอื่นนั้นมันจะได้ผลหรือไม่ได้ผลก็แล้วแต่เขาตั้งใจทำให้ดีที่สุดเพื่อสิ่งที่เขาคิดว่า เขาอยากช่วยคนอื่น โดยที่ไม่หวังสิ่งตอบแทนนะคะ
เป็นผู้นำชุมชนเราต้องหาไอ้พวกนี้มาวัตถุดิบของดีๆทุกอย่างมาให้ลูกบ้านเรา เศรษฐกิจพอเพียงจากการทำน้ำยาซักผ้าน้ำยาล้างจานน้ำยาปรับผ้านุ่มสบู่ทุกอย่างเราทำเองหมดพื้นที่ของเรา ความสำเร็จไม่ใช่ว่าเกิดจากการร่ำรวยมีเงินมีทอง ความสำเร็จของเราคือ เราให้ความสุขกับคนอื่น เราไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน เราทำให้ชุมชนเราดีขึ้นให้ครอบครัวเรามีหน้ามีตาคือเออแม่ฉันนะเป็นแม่พิมพ์เป็นตัวอย่างนะ คือเราเป็นคนเกิดขึ้นมาเรามีค่าทุกคน จะมีค่ามากค่าน้อยอยู่ที่ตัวเราทำ คือถ้าเราทำประโยชน์ให้ชุมชนให้ลูกให้เต้าเราเนี่ย เราเกิดขึ้นมาเป็นแม่คนเราดูแลลูกเราดูแลครอบครัวเราเนี่ย เราก็มีค่าแล้วนะ แต่จะค่ามากค่าน้อยก็อยู่ที่การกระทำของเรา ถ้าเราออกทำงานเราเสร็จดูแลครอบครัวเราเสร็จเราออกพื้นที่เนี่ย เราไปทำดูแลคนอื่น ดูแลคนแก่ดูแลค่าเราก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเหมือนว่าทำมากได้มากทำน้อยคุณก็ได้น้อยทำน้อยคุณก็ได้คุณค่าของคุณน้อย ถ้าวันไหนที่คุณไม่ทำเลยคุณก็จะไม่มีค่าเลย
ตอนที่สองนะที่ว่าตะกายดาวเนี่ยนะคะ ความหมายของตะกายดาวหมายความว่าเขาต้องการไปสู่เป้าหมายของ สิ่งที่เขาคิด เขาต้องเพียรพยายามที่จะทำสิ่งนั้นให้สำเร็จเพราะว่าการทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันต้องมีความเพียรทำต่อเนื่อง แล้วก็พยายามทำให้ถึงเป้าหมาย นั่นคืออาจจะ เหมือนกับเปรียบเหมือนดวงดาวที่สูงสุดเนี่ยเขาก็พยายามที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ได้มาซึ่งความหวังอันนั้นนะคะถือว่า ถ้าพูดภาษาธรรมะก็บอกว่า มีวิริยะ นะใช้ธรรมะของศาสนาเช่นมีความพอใจ มีความเพียรเอาใจใส่ ใคร่ครวญโดยรอบคอบแล้วก็ทำงานสิ่งนั้นให้ประสบความสำเร็จให้ได้โดยไม่ไม่ย่อท้อนะคะถือว่ามีความเพียรนะคะ
มันจะมีอีกคนประเภทหนึ่งที่ต้นทุนชีวิตไม่ดีด้วย แล้วก็ ท้อละยังไม่เริ่มเลยท้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ คือโชคชะตาเรามันไม่ใช่ข้ออ้างว่าเราถ้าทำอย่างนี้ไม่ได้นะ เรา เป็นเราหน้าตาไม่ดีอะเราเป็นไม่ได้หรอก เรา บ้านไม่มีตังค์อะทำอย่างนี้ไม่ได้หรอก คือมันมันเป็นแค่ข้ออ้างค่ะ จริงๆแล้วมันเราสามารถทำได้ แต่อาจจะต้องดูตัวเองด้วยนิดหน่อยแค่นั้นเอง คืออย่าเพิ่งท้ออะไรอย่างเงี้ย อยากจะให้ทำให้เต็มที่
สำหรับตอนที่สามที่เกี่ยวข้องกับผู้หญิงที่ค้น ค้นหาคุณค่าแห่งความสำเร็จนั่นความสำเร็จเหล่านี้เนี่ยมันอยู่ที่เขามอง มองสิ่งที่เขาจะทำว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเขาจะทำยังไงถึงจะประสบความสำเร็จเขาก็หาแนวทาง หาแนวทางแล้วก็ทำสิ่งนั้นที่เขาอาจจะมองถึงเหตุปัจจัยทั้งหลายรอบคอบและชีวิตที่เขาอยู่ในสังคมเมืองเนี่ยมันอาจจะไม่มีทางที่จะเป็นไปได้กับชีวิตที่เขาเป็นคนชนบท เขากลับมาหาสร้างงานสร้างอาชีพเพื่อทำในสิ่งที่เขาชอบแล้วก็ เขาเรียกว่า มองดูความสามารถของตนด้วยนะทำตรงนี้ถ้ามีความสามารถของดูความสามารถของตนเป็นหลักถ้าเขาคิดว่าเขามีความสามารถทำได้เข้ามาเริ่มต้นเขาก็สามารถที่จะทำได้ แล้วก็ไม่จำเป็นที่ต้องไปยึดชีวิตในกรุงเทพซึ่งเป็นชีวิตที่เลื่อนลอยแล้วก็มันมีสิ่งที่ทำให้คนทำงานในกรุงเทพเนี่ย มีความทุกข์ยากมากกว่าคนชนบทมากมาย นะคะ
ท้อได้แต่ว่า อย่าเลิกทำ อย่าเลิกล้มความตั้งใจ บางคนทำธุรกิจนี้แล้วเลิกไป ทำไปทำธุรกิจอื่น นั่นไม่ได้หมายถึงว่าเขาแพ้หรือเขาล้ม แต่จุดมุ่งหมายของเขาอ่ะมีเพียงแค่ว่า เขาอยากที่จะประสบความสำเร็จ นั่นแหละ คือต่อให้เขาล้มธุรกิจเนี้ย คือ เขาก็ยังไปทำอันอื่น แปลว่าเขาอ่ะก็ยังก้าวบันไดต่อไปต่อไปในความฝันของเขานะ
ตอนที่สี่ที่เกี่ยวกับผู้หญิงสองทางเดินใช่ไหมคะนั้นทางเดินของคนเนี่ยมันไม่แน่เสมอไปที่จะเดินบนเส้นทางเดียวเพราะว่ามันมีทางเลือกมากมายสำหรับคนแต่ว่าเมื่อเราได้ ทำงานสิ่งหนึ่งสำเร็จเพราะมองเห็นศักยภาพของตัวเองชัดเจนแล้วก็มีความมีความมุ่งมามุ่งมา่ที่จะทำอะไรได้อีกหลายๆอย่างนี่แค่เพียงสองเส้นทางแต่คนบางคนอาจจะทำได้มากกว่านี้แต่ถือว่าสองเส้นทางเดินที่เขาทำเนี่ยเพราะเขาต้องการ แสดงศักยภาพส่วนตนแล้วก็มองถึงประโยชน์ที่จะทำให้ชุมชนของเขาที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้มีการพัฒนาได้รับประโยชน์จากสังคมการเมืองท้องถิ่นได้เต็มที่ซึ่งก็เป็นผู้ดูแล โครงการต่างๆถ้าเขามาเป็น นายกอบต.หรือเป็นอบต.ท้องถิ่นเนี่ยเป็นนักการเมืองท้องถิ่นเนี่ยตอนนี้ก็ต้องมองว่าเขาสามารถเข้าใกล้ชุมชนแล้วก็เชื่อมต่อกับงบประมาณของรัฐหรือว่า ทำในสิ่งที่ ชุมชนต้องการให้ประสบความสำเร็จได้เพราะว่าเขามีเชื่อมั่นในตัวเองนะคะตรงนี้ถือว่าเขามีศักยภาพระดับหนึ่ง
เรามีตำแหน่งอะไรมีความรับผิดชอบอะไรดังนั้นเราต้องไม่ไม่นึกถึงส่วนตัว